ไปเที่ยวไปพักผ่อนกัน
อันเนี้ยเห็นบ่อย อันเนี้ยไม่เคยเห็น
Hello วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวระยองกันค่ะ แต่ว่าน้องคนนี้เขาจะไม่ได้ไปกับเราด้วยนะคะ จะต้องเอาไปฝากแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าระหว่างทางนะคะ จะมีอะไรน่าทานนะคะ หรือว่ามีร้านไหนเด็ดๆนะคะ หรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนกันที่โรงแรมไหนค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ปิดกล้องหน่อยฟิวเดี๋ยวเรานะคะกำลังจะไปที่พัชรีข้าวต้มแห้งนะคะ ที่อยู่ในบ้านบึงซึ่งอร่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทานนะคะ เป็นร้านที่แบบบ้านๆ local local แต่รสชาติคือไม่บ้านเลยดีมาก บ้านบึงแล้ว แต่เราต้องหาที่จอดตามแบบซอกถนนนะสำหรับที่จอดนะคะก็คือมันไม่ค่อยมีมันต้องหาแปะๆเอาตามแบบว่าเขาเรียกว่าตามร้านต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าจะจอดตรงไหนได้บ้างนะคะ บางทีก็จอดหน้าร้านได้ บางทีก็จอดไม่ได้ เดี๋ยวไปส่องดูก่อน นี่ทุกคนเขาจะอยู่ตรงตรงสี่แยกไฟแดงพอดีเนอะเมื่อกี้เนี้ย
ใกล้ๆ
ใกล้ๆแยกไฟแดงพอดีอ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายค่ะ
อันนี้แหละนี่เป็นร้านนี้แหละ
นี่นี่ร้านนี้ทาดา จริงๆฉันเอา
ข้าวต้มแห้ง
เอา ข้าวต้มแห้งทะเลหมูสับครับผมยูทูบเบอร์ของดิฉัน
เป็นวอล์ก
เซ็นทรัลคิวรีสอร์ทระยองไป let's go หนึ่งชั่วโมงครึ่งติงสองศูนย์สอง นี่นะคะ นี่นะคะ สองกล้อง Today Ootd ในวันนี้นะคะ เราก็เป็นเสื้อนะคะจากมูจิค่ะ ก็จะเป็นสไตล์เสื้อยืดใส่สบายมากทุกคนมันไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงผ้าซาตินแบบยาวๆแบบนี้เห็นไหมวันนี้เราก็จะมีความแบบมินิมอลมินิใจมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแว่น กันแดดนะคะ อันนี้ของ Ray-Ban เนอะแล้วก็ สร้อยกระต่างหูก็เป็นของ รีวายสายฝอใน TikTok นะคะตามมา และอันนี้ก็จะเป็นหมวก จาก เอกวาดอร์แล้วก็ OOTD ของคุณสามีในวันนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อเชิ้ต จากไหนคะ
ซาร่าครับ
อ่าเสื้อเชิ้ตจากซาร่าแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้น
เกง ซื้อใน Shopee ครับ
อ่า Shopee เห็นไหมจะเป็นคล้ายๆ match คล้ายๆสีใกล้ๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเรามีความ วันนี้มีความคุมโทนตั้งใจมาสีประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
กระเป๋าสานอันนี้นะคะ ก็คือให้บรรยากาศ feel ทะเล มากๆอุ้ยสีห้องกับแบบว่าสไตล์หมวกคือสีเดียวกันฉันชอบมาก ไปค่ะ นี่นะคะก็คือโรงแรมของเรา สีมันไม่ค่อยออก แต่ว่าก็กินอร่อย แต่แค่รู้สึกเอ๊ะมัน
ใช่ฉันเห็นเขาหยอดไซรัปเฉย
อร่อยค่ะ คาปูชิโน่
อืม
ชื่ออะไรนะ มอคค่าไม่ใช่
มอคค่า
เอาเป็นอะไรเอสเปรสโซ่
อ๋อเออ
เอสเปรสโซ่ค่ะ โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะก็คือมาเป็นเสื้อเวสนะคะ สีครีมครีมขาวๆแล้วก็กางเกงแบบ Bermuda short นะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้แต่งแบบออกมาจาก Pinterest เลยนะคะ Copy Reference มาจาก Pinterest แล้วก็เป็นต่างหูคู่เดิมเลยนะคะ ห้องอาจจะดู รกนิดนึง เราก็ใช้เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเข้ากัน วันนี้ก็คือมาสไตล์นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว แล้วก็เดี๋ยว สิบเอ็ดโมงจะไปถ่ายรูปต่อ ไหนดูหมวกซิมันจะดูเยอะไปไหม สวยเยอะไหมเยอะ โรงแรม
นั่งฝั่งนี้ดีกว่า
บายบายก็ยังไม่ได้เปิด
ใช่คะฝึก
โอเค ตอนนี้นะคะ เราออกจากโรงแรมมาแล้วกำลังจะมาที่คาเฟ่แล้วก็ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า
ชิม
ชิมคาเฟ่ไหนอะอ๋อ นี่ไง ชนแก้ว
เอาแก้วสั่นด้วย
แก้วสั่งด้วย
<laughs> สันนิบาตหิวเหล้า
พี่พลอยนี่ใส่สังขยาคือหมายความว่าใส่สังขยาแล้ว
แถวจักรยาอ๋อ